สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะกับรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง สระลดรูปกันค่ะนักเรียน ก่อนอื่นเรามารู้จุดประสงค์การเรียนของวันนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง บอกลักษณะของสระลดรูปได้ สอง เขียนคำที่ประสมสระลดรูปได้ สาม เห็นความสำคัญของการอ่านและเขียนคำให้ถูกต้องค่ะ อ่าคุณครูก็มีแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เรื่องสระลดรูปมาให้นักเรียนได้ฝึกทำก่อนนะคะ มีทั้งหมดอยู่สามข้อค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนใส่สมุดเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดเขียนผิดนะคะ อันนี้นักเรียนตอบไปเลยนะคะ ว่านักเรียนคิดไว้ในใจว่านักเรียนตอบอะไร ข้อสอง คำว่าสวน รวม บวก ประสมด้วยสระข้อใดนะคะ ข้อสาม ข้อใดมีคำที่ประสมสระลดรูปนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสามข้อนักเรียนตอบมีคำตอบไว้ในใจเลยนะคะ แล้วคุณครูจะไปเฉลยท้ายคลิปค่ะ ให้นักเรียนมีเวลาทำสองนาทีนะคะ ในการตอบคำถามสองคำถามสามคำถามนี้นะคะ โดยไม่ต้องเขียนใส่สมุดนะคะ นักเรียนคิดคำตอบไว้เลยนะคะ ว่าข้อหนึ่งนักเรียนตอบอะไร ข้อสองนักเรียนตอบข้อไหน ข้อสามนักเรียนตอบข้อไหนค่ะ อ่ะ นักเรียนตอบเสร็จแล้วนะคะครูก็จะ ไปถึงเนื้อหาเลยนะคะ นักเรียนสระลดรูปนะคะก็คือไม่ต้องเขียนรูปสระนะคะ ให้ปรากฏหรือปรากฏแต่เพียงบางส่วน แต่ต้องออกเสียงนะคะ ให้ตรงกับรูปสระที่ลดนั้นค่ะ อ่าเรามาดูเลยนะคะ การ ลดรูปนะคะ มีอยู่สองอย่างนะคะ ก็จะเป็นหนึ่ง ลดรูปทั้งหมดนะคะ ได้แก่พยัญชนะบวกสระโอนะคะ แล้วก็บวกตัวสะกด เช่น น นหนูนะคะ บวกสระโอ บวกกอไก่นะคะ กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะเป็น นโอกอนกนะคะ เห็นไหมคะ สระโอจะหายไปเลย จะไม่มีสระโอเลยใช่ไหมคะ ก็จะมีแค่พยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกด แต่ยังคงมีเสียงสระโออยู่นะคะ นักเรียน อ่า ต่อไปค่ะ มอม้านะคะ บวกสระโอ บวกดอเด็กสะกดนะคะ ก็จะเป็น มอโอดอมดนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นลดรูปทั้งหมดเหมือนกันนะคะ จะเป็นพยัญชนะบวกสระอนะคะ แล้วก็บวกตัวสะกดรอเรือค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ก บวกสระอ แล้วก็บวกรอเรือนะคะ กบวกสระอ แล้วก็บวกรอเรือสะกดนะคะ ก็จะเป็นคำว่ากรนะคะ กอรอกรนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นจอจานบวกสระอแล้วก็บวกรอเรือสะกดนะคะ ก็จะเป็นจออรอจอนะคะ อันนี้คือนักเรียนจำให้ดีนะคะ ก็จะเป็นพยัญชนะบวกสระอแล้วก็บวกตัวสะกดก็คือรอเรือนะคะ จะออกเสียงเป็นกอรอกรนะคะจอรอจรค่ะ จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะก็จะเป็น ลดรูปบางส่วนนะคะ ได้แก่สระที่ลดรูปไม่หมดนะคะ เหลือไว้แต่เพียงบางส่วนของรูปนะคะ พอเป็นเครื่องสังเกตนะคะ ให้รู้ว่าไม่ซ้ำกับรูปอื่นค่ะ เช่น กอไก่บวกสระเออบวกยอยักษ์นะคะ ยอยักษ์สะกดนะคะ ก็จะเป็นกอเอยอเกยนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน ลดเฉพาะตัวออ่างนะคะ จะเหลือแค่สระเอนะคะ แต่ก็ยังออกเสียงสระเออเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ออกเสียงสระเอนะคะนักเรียน กอเอยอเกยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกอไก่นะคะ บวกสระอัวค่ะ แล้วก็บวกนอหนูสะกดนะคะ ก็จะเป็นกออัวนอกวนนะคะ กออัวนอกวน อะไรที่หายไปคะนักเรียน ใช่ค่ะ ไม้หันอากาศหายไปนะคะ ก็คือลดไม้หันอากาศจะแต่จะเหลือตัววอแหวนไว้นะคะ จะออกเสียงสระอัวเหมือนเดิมนะคะ แค่ลดไม้หันอากาศไปนะคะ จำไม่ได้นะคะนักเรียน อ่ะต่อไปนะคะครูก็มีคำศัพท์สระลดรูปมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านด้วยนะคะคำแรกค่ะอ่านว่านกอ่ะนกนะคะ มาสะกดนะคะนโอกนกค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะคำที่สองคำว่าลมอ่ะลอโอมอลมอ่าต่อไปคำที่สามค่ะคำว่ากบ อ่าสะกดนะคะนักเรียนกโอบกบ อ่ากโอบกบนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าธง สะกดพร้อมกันนะคะทอโองอธงอ่าทอโองอธงนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าผลไม้ค่ะ ผอโอลอผล ผอโอลอผล ลออะละ มอไอไมมิโทไม้ ผลไม้ ต่อไปค่ะคำว่าเตยนะคะ ตอเอยอเตย อ่าตอเอยอเตยนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าขวด ขวดนะคะ ขออัวดอขวดค่ะ ต่อไปคำว่าบวกนะคะ บวก สะกดพร้อมกันนะคะนักเรียน บออัวกอบวกนะคะ บออัวกอบวกค่ะ ต่อไปคำว่าเกสรค่ะ เกสรนะคะก็จะเป็นกอเอเก สออรอสอนอ่าจำไว้นะคะ ถ้ามีตัวสะกดรอเรือแสดงว่าผสมกับสระอนะคะนักเรียน กอเอเกสอรสอนนะคะ อ่านว่าเกสรค่ะ ต่อไปนะคะก็คำว่าสอนค่ะ อันนี้คือลูกศรนะคะ สะกดพร้อมกันค่ะนักเรียน สอรสอนค่ะ อ่า อันนี้คือคำศัพท์สระสระลดรูปนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ที่คุณครูให้นักเรียนทำไปก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเหมือนกันเลยคำถามคำตอบเหมือนกัน วันนี้ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยแล้วนะคะว่า ข้อหนึ่งตอบอะไร ข้อสองตอบอะไร แล้วก็ข้อสามตอบอะไรค่ะ นักเรียนตอบกันไว้แล้วใช่ไหมคะว่าข้อหนึ่งตอบอะไร อ่า เดี๋ยวจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะนักเรียน ข้อใดเขียนผิดนะคะ ข้อหนึ่งข้อใดเขียนผิด นักเรียนคิดว่าข้อไหนเขียนผิดคะนักเรียน อ่า คำตอบก็ที่ถูกก็คือขอไข่นะคะ ถ้ามีสระ ถ้ามีค่าพยัญชนะผสมด้วยสระโอ ตัวไหนจะหายไปคะนักเรียน อ่า ถ้าพยัญชนะผสมด้วยสระโอ แล้วก็มีตัวสะกด ตัวที่หายไปก็คือจะเป็นสระนะใช่ไหมคะ ก็จะเหลือแค่นอหนูกับกอไก่นะคะ ต่อไปค่ะข้อสอง คำว่าสวน รวม บวก ผสมด้วยสระข้อใดค่ะ นักเรียนคิดว่าสระไหนคะ อ่า สระอัวนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะข้อสาม ข้อใดมีคำที่ประสมสระลดรูปคะนักเรียน กอไก่ ขอไข่ คอควาย นักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนคะ อ่า ตอบข้อกอไก่นะคะ ก็จะเป็นคำว่า เอยนะคะ คือคำที่ประสมสระลดรูปค่ะ อ่า วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ คือให้นักเรียนเติมสระลดรูปลงในช่องว่างนะคะ เพื่อให้ได้คำที่มีความหมายแล้วให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ คำแรกก็คือคำว่านกค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นกพยัญชนะต้นก็คือนอหนู สระก็คือสระโอ ตัวสะกดก็คือกอไก่นะคะ ส่วนคำก็คือคำว่านกนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนมีทั้งหมดอยู่หนึ่งอันนี้หนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคือคำว่าอะไรนักเรียน มีรูปเป็นรูปอะไรคะ รูปกบใช่ไหมคะ อ่า คำว่ากบนะคะ ก็จะเป็นข้อที่สอง แล้วก็ข้อที่สาม แล้วก็จะเป็นข้อที่สี่ แล้วก็ที่ข้อที่ห้านะคะ มีทั้งหมดอยู่ห้าคำนะคะ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะต้น แล้วก็เขียนสระและตัวสะกด แล้วก็เขียนคำลงไปนะคะ ทำใส่สมุดรายวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูทางกลุ่มไลน์ดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ